อัปเดตลูกสปิตนะคะ ลูกค้าที่ว่างหาบ้านนะคะ ตอนนี้เหลือแค่หกตัวนะคะ เป็นเออตัวผู้นะคะ ตัวผู้สามนะคะ แล้วก็เออตัวเมียสามนะคะ น้องพร้อมย้ายบ้านนะคะ ลูกค้าก็สนใจดูน้องตัวจริงได้ที่คลองสิบนะคะ สายธัญญะนะคะ จังหวัดปทุมนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกเชือกสีส้มนะคะ ลูกค้าเนาะตัวอ้วนบึกเลยนะคะ นะ <laughs> หนักนี่นะคะหมีหมีเลยนะคะ แข็งแรงนะคะอ้วนท้วนดีนะคะ เอ่อตัวที่สองนะคะ เชือกสีเทานะคะ ลูกค้าชอบตัวไหนดูตามสีเชือกนะคะนี่น่ารักเลยเหมือนกันนะคะ สีเทาเนาะอ่ารักกันอ่ะโอเค ต่อไปนะคะ ส้มม่วงนะคะ นี่นะคะหล่อๆเลยนะคะเนาะน่ารักเลยนะคะเนาะสนใจก็ดูน้องตัวจริงได้นะคะอ่าชุดนี้จะเป็นตัวเมียนะคะที่ว่างนะคะเนาะตัวนี้จะเป็นน้องน้องเชือกสีเหลืองนะคะนะคะ พร้อมย้ายบ้านเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เชือกสีชมพูเหลืองนะคะเดี๋ยวใจเย็นลูกนะคะนี่ชมพูเหลืองนะคะ น่ารักเลยนะคะอ้วนๆทุกตัวเลยน้ำหนักดีมากอ่ะเต็มไม้เต็มมือเลยต่อไปนะคะ เชือกเอ่อชมพูเทานะคะ ลูกค้านี่เนาะ หน้ามูมูเลยนะคะเนาะเด็กๆจะมูมูอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเนาะโตขึ้นหน้าแหลมนะคะเนาะโอเคเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้แล้วกันนะคะเนาะน้องพร้อมย้ายบ้านนะคะ โอเคค่ะ ดูน้องได้ที่คลองสิบสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะ ตอนนี้ว่างแค่เออผู้สามเมียสามนะคะ ที่พร้อมย้ายบ้านนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ